TNN WEALTH X ในวันนี้นะคะจะพามาพูดคุยกับทหารอากาศท่านหนึ่งค่ะ ที่เขามีอีกหนึ่งอาชีพ นั่นก็คือเทรดเดอร์นะคะเทรดในสินทรัพย์ตลาดทองคำนะคะ ประสบการณ์ยาวนานถึง 11 ปีนะคะเขาจะมีเคล็ดลับวิธีการเทรดที่อยู่รอดและเป็นผู้ชนะได้อย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณตั้มแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณตั้มนะคะ เป็นนักลงทุนที่มีหลากหลายอาชีพนะคะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ครับปัจจุบันผมก็รับข้าราชการทหารอากาศอยู่ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นเทรดเดอร์ด้วย
เทรดมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ แล้วทำไมถึงเข้าสู่ถนนของการเป็นเทรดเดอร์คะ
ผมเข้าเทรดมาปีนี้ปีที่11ละนะครับแล้วก็สาเหตุที่เข้ามาก็อาจจะเพราะว่า buddy ที่เป็นเพื่อนสนิทกันนะครับที่สมัยอยู่ที่โรงเรียนทหารเขาเป็น นักเทรดอยู่แล้วแล้วด้วยความที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันทุกวันนะครับเราก็ ซึมซับจุดนั้นมาก็มีโอกาสได้ให้เพื่อนพาแนะนำแล้วก็สอนเราเข้ามาเรื่อยๆจนเป็นจุดเริ่มต้นครับ
ค่ะ แสดงว่าอยู่มาทั้งหมดประมาณ 11 ปีนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ต้องผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่าน cycle ของตลาดมาเยอะมากพอสมควร
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เทรดในตลาดโลกเป็นตลาด global ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าเทรดตลาดไหนบ้างแล้วทำไมถึงเลือกสินทรัพย์นั้นๆคะ
ผมเริ่มมาจากตลาดหุ้นไทยก่อนนะครับแต่ด้วยความที่แบบว่าผมไม่ได้มีต้นทุนเยอะประมาณนี้ก็เลยมีโอกาสได้ไปเรียน Elliott Wave ซึ่งพอเราไปเรียน Elliott Wave เนี่ยทำให้เรารู้สึกเหมือนว่ามันถูกจริตกับเราเราก็เลยเหมือนกับมีอาจารย์เราเป็นไอดอลซึ่งอาจารย์เนี่ยก็เทรดทองคำหลังจากนั้นเราก็เลย ได้เทรดทองคำมาเรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่าเราอยู่กับทองคำมาค่อนข้างนานแล้วสามารถที่แบบจับจังหวะแล้วก็รู้นิสัยมันพอสมควรก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเทรดในตลาด global ครับ
ค่ะ เรียนกับอาจารย์ในตลาดเมืองไทยไหมคะ
ใช่ครับเรียนตลาดก็พี่แม็กที่ Elliott Wave ครับก็คืออาจารย์ของผมเอง
ค่ะ อ๋อ
นะฮะ
พี่แม็กที่อยู่เมืองนอก
ใช่ ใช่ที่อยู่อเมริกา
อ่าค่ะ
อ่าใช่ครับ
ค่ะ ซึ่งก็ทั้งสองคนก็มีดีกรีรางวัลที่สอบระดับโลกใช่ไหมคะ อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงเป็นรางวัลอะไรคะ
ก็ผมก็เป็น CEWA International นะครับเป็นคนที่7ก็ซึ่งผมก็เรียน Elliott Wave มาจากพี่แม็กนั่นแหละครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็สนใจ Elliott Wave มาเรื่อยๆก็ยาวมาเลยพอศึกษาจากพี่แม็กพี่แม็กน่าจะมาเปิดคลาสที่เมืองไทย ที่ซูเปอร์เทรดเดอร์เมื่อโห8-9 ปีที่แล้วผมเป็นคลาสแรกที่มีนักเรียนอยู่6คน
ค่ะ
หลังจากนั้นพอเรียนคลาสนั้นเนี่ยผมก็ Consult กับพี่แม็กตลอดจนปัจจุบันนี้เลยครับ ก็ทุกวันนี้ก็ยังติดต่อแล้วก็สอบพูดคุย consult เรื่องกราฟเรื่อง Elliott Wave ตลอดนะครับ
ค่ะก็เป็น Technical Pure Trade ในตลาด global เลือกเป็นตลาดสินทรัพย์ทองคำนะคะ ซึ่งสำหรับตัวของทองคำที่ใช้เทรดนะคะก็ต้องบอกว่า cycle เนี่ยมีความหวือหวาพอสมควร
ครับ
นะคะ 11 ปีเนี่ยน่าจะเคยผ่านจุดที่ลงต่ำพัน แล้วก็จุดล่าสุดเนี่ยทำจุด all time high จุดสูงสุดใหม่นะคะ ก็คือเก็งกำไรทั้งสองฝั่งเลยใช่ไหมคะ ทั้งขาขึ้นขาลง
ครับใช่ครับ
ค่ะ ทำไมถึงถูกจริตกับ Elliott Wave คะ แล้วสูตรในการเทรดนะคะของคุณตั้มเองใช้อะไรบ้าง อยากจะให้เล่าละเอียดเลยนะคะ
คือทำไมถึงชอบ Elliott Wave เพราะเรารู้สึกว่า Elliott Wave เนี่ยมันคือการดูตลาดโดยใช้จิตวิทยามวลชน ซึ่งตลาดเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยความโลภกับความกลัว ซึ่ง Elliott Wave เนี่ยมันสะท้อนออกมาทางกราฟ ซึ่งเราสามารถดูได้เลยว่าตลาดที่เป็นเทรนด์หรือเป็น corrective เนี่ยมันสื่ออะไรออกมาตลาด เพราะฉะนั้นไอ้ Elliott Wave มันจะไม่ได้ใช้ indicator อะไรเข้ามาจับ แต่เราดูพฤติกรรมจาก ตัวราคา นะครับ แล้วก็ Elliott Wave เนี่ยมันสามารถทำให้เราอารมณ์เหมือนกับว่าเรามองกราฟเนี่ยเหมือนเงาไกลๆนะครับว่าอ่ะ ในถ้าเรา label ได้ในระดับหนึ่งเราจะสามารถ ดูว่าในอนาคตเนี่ยเงามันมีโอกาสไปที่ทางนี้มากกว่า เพราะว่า Elliott Wave คือการเก็บ stat ที่มากพอนะครับ จึงเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราเล่นบน stat ที่มากพอ มีโอกาสที่จะไปในทางนั้นที่มากกว่า เรามีความเชื่อว่า Elliott Wave เนี่ยถ้าเราลงทุนใน position ที่เท่าเดิมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แต่บน stat ที่เราได้พิสูจมาแล้ว ไม่ว่า Elliott Wave ก็คือการพิสูจของอดีตมามากพอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรา เล่นบน stat ที่มากเนี่ยโอกาสที่เราจะชนะค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ เครื่องมือที่ใช้ประกอบกับ Elliott Wave ใช้อะไรบ้างคะ
ก็มี Stochastic นะครับ แล้วก็มี RSI หลักๆ เพื่อเหมือนกับว่าเราดูความผิดปกติของราคา เช่นแบบอาจจะเราดูการกลับตัวของคลื่น 5 แล้วก็อาจจะใช้ RSI เนี่ยเพื่อเข้ามาจับจังหวะ เพื่อดูว่าอาจจะมีการ divergence เพราะฉะนั้นการ divergence มันมีโอกาสเกิดได้ตลอด ถ้าเราไม่ได้ศึกษาทาง Elliott Wave เราอาจจะดู divergence แล้วปุ๊บเราอาจจะเชื่อว่าเฮ้ยนี่คือการกลับตัว แต่ถ้าเรามอง Elliott Wave ประกอบเนี่ยเราจะรู้ว่าถ้ามันเป็น cycle ที่เกิด Elliott Wave บนคลื่น3เนี่ยมันอาจจะเป็น divergence ที่ขึ้นต่อได้ แต่ถ้าเป็น cycle ที่เกิดบนคลื่น5 ตรงนี้อาจจะเป็น divergence สุดท้าย เพราะฉะนั้นตรงนี้จะใช้ในการประกอบในการพิจารณา เพื่อเราดูว่าถ้ามันเกิด divergence ในช่วงคลื่น5อ่ะช่วงนี้เรา let's say ได้ว่ามีโอกาสกลับตัวสูงประมาณนี้
ค่ะ แล้ว Sto ล่ะคะ
Sto ก็จะใช้การดูในรอบที่สั้นลงนะครับ เหมือนกับ เราต้อง define ว่าตลาดเนี่ยคือเทรนด์หรือเป็นช่วง corrective ซึ่ง Sto เนี่ยจะเหมาะกับตลาดที่ไวอาจจะเป็นช่วง corrective ถ้า เป็นเทรนด์เนี่ยเราจะใช้ลักษณะกลยุทธ์ในการถือเป็นรอบรอบยาวที่ยาวขึ้นแต่พอเป็น
ค่ะ
corrective เนี่ยเราจะไม่สามารถถือยาวได้ Sto เนี่ยจะเข้ามาช่วยเราตรงนี้ เพราะในกรณีที่เป็น sideway Sto จะค่อนข้าง work
ค่ะถ้าอย่างนั้นให้น้ำหนักเรียงสามเครื่องมือนี้ยังไงบ้างนะคะ1
ครับ
2 3น้ำหนักมากไปหาน้อยค่ะ
จริงๆใช้ด้วยกันได้หมดเลยนะครับ เพียงแต่แค่ว่าเราสามารถ define ได้หรือเปล่าว่าตรงนี้จะเป็นเทรนด์ซึ่งนักเทรด Elliott Wave ต้องพูดอย่างนี้ว่า Elliott Wave เราจะมองหา จังหวะจากคลื่นที่เป็นเทรนด์พวกคลื่น Impulse หาคลื่น3คลื่น5คลื่น4ตรงนี้ เพราะฉะนั้นที่มาในการหาตรงนี้เราก็ต้องดูว่า ตรงราคาอดีตมันเป็นคลื่น1 2 จริงหรือเปล่า เป็นคลื่น4 จริงหรือเปล่า หรือเป็นคลื่น AB จริงหรือเปล่า ตรงเนี้ยเรามีเครื่องมือในการประกอบก็อาจจะดูว่า มี RSI ที่มีการไดซ้อนไดพอสมควรแล้ว แล้วเกิดกรอบราคาตรงนี้นะครับ เรา let's say ได้ว่ามีโอกาสที่จะเป็น คลื่นตั้งต้นของเทรนด์พอเกิดการ start trend ลักษณะคลื่นเทรนด์เนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ เช่นคลื่น3จะมีความเร็วและแรง ซึ่งถ้าเราเห็นลักษณะคลื่นที่เบรกกรอบออกไปเร็วแรงแล้วหลุด channel เราสามารถ let's say ได้ว่าตรงนี้คือคลื่นที่เป็นเทรนด์เราสามารถเกาะในจังหวะ 2 ได้ ตรงนี้ก็เลยมองว่าไม่ว่าจะเป็น RSI เป็น Stochastic หรือ Elliott Wave เนี่ยเราใช้ดูด้วยกันตลอด ก็เลยมองน้ำหนักว่าให้ดูควบคู่กันไป
ค่ะแล้วใช้ตัว
นะครับ
Fibo ประกอบด้วยไหมคะ
Fibo ประกอบด้วยครับ ก็จะดูลักษณะเหมือนกับว่า
ค่ะ
ซึ่ง Fibo เนี่ยจริงๆก็สำคัญมากๆ ก็ใช้เขาเรียกว่าใช้ตลอด เพราะว่าเราจะมีลักษณะการดูอาทิเช่นเป็นให้เป็นไอเดียนะครับว่าสมมุติว่าในกรณีที่ราคาเนี่ยขึ้นไปแรงแล้วเกิดการ
ค่ะ
reset เนี่ยเราจะเหมือนกับเก็บ stat ผมจะเป็นคนชอบเก็บสถิติว่าถ้าราคาย่อแล้วขึ้นไป สัก 127 138 มักจะย่อเท่าไหร่ของสัดส่วนนี้ ถ้าขึ้นไป 161.8 มักจะย่อเท่าไหร่ ถ้าขึ้นไปแบบ 200 กว่า มักจะย่อเท่าไหร่ ตรงแรกมันจะเป็นสถิติที่แบบว่าใกล้เคียงกันมาก ตรงเนี้ยคือเหมือนกับผมให้ไอเดียทุกท่านได้เลยว่าถ้าทุกท่านเอาไอเดียนี้ลองไปเก็บสถิติย้อนหลังเนี่ยเราจะรู้เลยว่าถ้าราคาขึ้นไปไกลๆเนี่ย
ค่ะ
โอกาสที่มันจะย่อลึกเนี่ยอาจจะยาก อาจจะย่อน้อยแล้วก็ไปต่อ เพราะว่าเทรนด์ที่ผ่านมาเนี่ยมันแรงพอเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องพักเยอะ อาจจะย่อแค่ 38.2 ประมาณนี้แล้วก็ขึ้นต่อเลย แต่ถ้าแบบไม่ไกลเนี่ยอาจจะเป็นการ ย่อลึกหรือว่ากลับตัวเลย
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยจะได้เห็นค่อนข้างบ่อยนะครับ
ค่ะแล้วหัวใจหลักคือตัวของ Elliott Wave นะคะเวลาเก็งกำไรเนี่ยเล่นทุก wave ไหมคะหรือว่ายังไงดีสำหรับมืออาชีพจริง
อ่า อ่า ไม่จำเป็นต้องเล่นทุก wave นะครับเราจะเล่นเฉพาะคลื่นที่เป็นเทรนด์คลื่น3คลื่น5คลื่น4นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็คือหัวใจของมันว่าเราจะ ident ได้ไงว่าตรงเนี้ยคือคลื่น3จริงคลื่น5จริงคลื่น4จริง เพราะฉะนั้นมันก็คือการ define จุด start trend จุดเริ่มต้นว่าอ้าวจุดนี้เป็น 1 2 มีการสะสมราคา pattern ถ้าครบองค์ประกอบเราสามารถอ่ะตรงเนี้ยมีโอกาสที่เป็นจุด start trend ได้
ค่ะแล้ว
ประมาณนี้
เรื่องของการบริหารหน้าตักนะคะ Money Management ล่ะคะ
โหสำคัญมากๆนะ
ทำยังไงบ้างนะคะ
ครับก็
เพราะว่าสินทรัพย์ทองคำเนี่ยมี ยิ่งถ้าเทรดในตลาด global มี leverage สูงและไม่ได้มี ceiling กับ floor คิดจะวิ่งวันละ100เหรียญก็วิ่งได้นะคะจัดการยังไงคะ
ใช่ ก็อันนี้เป็นเรื่องที่ผมให้น้ำหนักมากที่สุดเลยแล้วต้องพูดก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่ายิ่งในสินค้า leverage เนี่ยยิ่งถ้าเราใช้ leverage เยอะยิ่งอันตรายนะครับ จะสังเกตว่าถ้าเป็นสินค้า leverage พยายามใช้น้อยที่สุด อย่างปกติผมจะใช้ normal ก็คือ1ต่อ3 1ต่อ6ซึ่งมองว่าอยู่ในสัดส่วนที่รับได้ แล้วก็การวาง risk เนี่ยก็คือเราจะวางเราเหมือนจะมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าว่าอ่ะ อาทิตย์นี้เราจะวางไว้ 2% 2%เนี่ยเราก็มาแบ่งกันว่า อาจจะแบ่ง 1 1% 1% 1%เป็น 2 อัน แล้ว 1%เนี่ยเราก็จะย่อยว่าตรงเนี้ยเราอาจจะย่อยเป็นลักษณะเหมือนการเก็บรอบอีก 1%นี้เราอาจจะย่อยเป็นลักษณะหาจังหวะในการ run trend ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเราจบตั้งแต่การวางเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่แรกแล้ว เพราะฉะนั้นจะเป็นการ risk per trade ทั้งหมดทั้งมวลเราจะจบที่ 2%อันนี้คือ worst case อ่ะถ้าในตลาด leverage ถ้าเรามีการวางแผนมีการmanage หน้าตักที่มากพอ อย่างเงี้ยเอาอยู่ แต่ถ้าเราไม่ได้วางแผนแล้วก็ไม่ได้คำนวณ leverage ในการใช้หรือว่าคำนวณ risk เลยเนี่ยอันตรายมากๆ
ค่ะการ overtrade กับการควบคุมเรื่องของปริมาณของการปั้นพอร์ตให้โตภายใต้การเทรดทองคำผ่านตลาด global นะคะมีสูตรลับยังไงบ้างคะ
สูตรลับของมันก็อาจคือผมต้องพูดอย่างนี้ว่าในตลาดทองคำเนี่ยมันมีโอกาสต่อเสมอ มันสามารถขึ้นแบบว่า100เหรียญ แบบ100 200เหรียญเนี่ยเป็นเรื่องไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นขอแค่ เราผมให้เดียประมาณว่าเรา back test ที่มากพอแล้วทีนี้ในการ forward test เนี่ยสำคัญกว่าตรงที่ว่าการ forward test เนี่ยคือตลาดจริงละการที่เราจะเทรดบนตลาดจริงแล้ว สิ่งที่แน่ที่เราจะเจอคือเรื่องการกระทบกับอารมณ์เรา ไม่ว่าจะเป็น ความเสียดายการเข้าไม่ทันหรือแม้กระทั่งการเทรดด้วยหูที่เราดูคนอื่นฟังคนอื่นมา แล้วรู้สึกไม่ทันทำให้เราแบบเข้าผิดแผนผิดจังหวะตรงเนี้ยมันเลยทำให้ เราเนี่ยอาจจะ error ได้เพราะว่าอารมณ์ การที่เราจะสามารถเกาะไปกับเทรนด์กับจังหวะพวกนี้ได้ คือเราต้องมีระบบ ที่ชัดเจน ระบบที่ชัดเจนหมายความว่า จุดเข้าชัด แผนการเข้าชัด การตัดขาดทุนชัด
ค่ะ
จุดยอมแพ้ชัด เพราะฉะนั้นเราทำบน position เดิมๆ จังหวะที่เราอย่างสมมติคนเทรด Elliott Wave คือหาขึ้น 3 ขึ้น 5 ขึ้น 4 เนี่ย พอมันจั่วติด 1 ครั้งเนี่ย คือมันจะ cover ในสิ่งที่เรา cover loss ทันทีเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะทำให้เรา คุม 1 คือคุมดอดาวได้ 2 คือจังหวะ growth เนี่ยก็คือจะ growth แบบ cover เลย ตรงนี้คือหัวใจซึ่งคนส่วนใหญ่อาจจะไม่สามารถรอถึงจุดนั้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ใน detail ก็มีส่วนอีกสมมุติว่าถ้าบางคนเจอหน้า loss ที่ติดต่อกันเป็น consecutive loss แบบ 4 ครั้ง 5 ครั้งเนี่ย สภาพ mindset อาจจะ ปวดละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการในเรื่องของการควบคุมอารมณ์การ control อารมณ์การรู้ตัวเอง อันนี้ก็สำคัญมาก ๆ อีกเหมือนกันหนีกันไม่ออกเลยไม่ว่าจะเป็นการ manage risk นะครับ หรือว่าการ control mindset ตัวเอง เพราะว่าบางทีเราเทรด
ค่ะ
กำไรตลอดมั่นใจก็เกิดอีโก้ก็อันตรายอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเรา ต้องมี step ว่าอย่างผมจะมี step ชัดเจนว่าถ้าผิดเกิน5ครั้งติดต่อเนี่ยผมออกมาปิดเทอมตัวเองเลย
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งถูกติดต่อกัน 5 ครั้ง ผมก็ออกมาปิดเทอมตัวเอง อย่างน้อยก็ต้องออกมาทบทวนว่าอ่ะโอเค เราอยู่ใน position ไหนผิดผิดเพราะอะไรเราก็ต้องรู้สึกตัวว่ายอมรับทบทวนตัวเองว่ามันเกิดจากอะไร
ค่ะ
ตรงเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ย ถอยหนึ่งก้าวเพื่อโตได้นะครับ
ค่ะ คุณตั้มมีวิธีการคุม drawdown แล้วก็การตัดสินใจว่า stop loss นะคะไม่รอแล้วยังไงบ้าง
ก็คือเราใช้ timing ถ้า Elliott Wave ผมจะมี timing อย่างสมมุติว่าผมมองว่าคลื่นนี้คือคลื่น3นะครับ ผมจะให้ limit time ว่าอ่ะสมมุติตรงนี้เป็นคลื่น1คลื่น2 ผมมองว่าถ้าชุดนี้เป็นการปรับตัว corrective ผมอาจจะ limit ว่าโครงสร้างเนี้ยเราเห็นคลื่น AB ย่อยมาละ ใช้เวลา 4 วัน คลื่น C ไม่ควรใช้เวลาเกิน 8 วัน สมมุติถ้าเกิน 8 วันปุ๊บตลาดไม่ไปผมหนีเลย นะครับ เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยคือจุดที่ชัดเจนว่าเราจะไม่ได้แบบว่าปล่อยให้ ตลาดเนี่ย ทอดทิ้งเราไปเรื่อยๆ คือเราก็ต้องมีจุดชัดเจนว่าถ้าเกินตรงเนี้ยตลาดไม่ไปเราไปเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ประมาณนี้
ก็คือมีวิธีการวาง money management วางเงินให้สายป่านยาวพอ
ใช่ครับ
ควบคุมกับการคุม drawdown แล้วดูเทรนด์ถ้าเกิดว่าเทรนด์ที่เราลุ้นฝั่งไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นขาลงก็ตามไม่เกิดไม่กี่นาทีหรือไม่กี่วัน timing ที่เราเซตเอาไว้ไม่ถึงสักทีเราก็ stop loss เลย
ใช่ครับหลุด
เปลี่ยนเทรนด์ทันที
เปลี่ยนเทรนเลยหนีเลยครับ
เปลี่ยนเทรนด์ทันทีนะคะทีนี้วิธีการมองเทรนด์ นี่แหละค่ะคือความยากนะคะ
คือนี่คือหัวใจนะครับ การมองเทรนเราก็ต้องการที่มองว่าต่อไปจะเป็นเทรนจริงเนี่ยมันก็คือ หนึ่งคือมันเป็นทฤษฎี Dow Theory นะครับ
ค่ะ
คือหนึ่งคือ Elliott Wave กับ Dow Theory คือเรื่องเดียวกันต้องพูดอย่างนี้ แต่ Elliott Wave เนี่ยก็คือเราจะดูสมมุติเราหาคลื่น 3 หรือคลื่น 5 เนี่ย เราต้องดูประกอบว่าจุด start trend ของมันชุดแรกมันเป็นเทรนชุด 2 มีการปรับตัวอยู่ใน corrective หมวดที่เราเจอนะครับ หมายว่าอาจจะมี combination นะครับ zigzag เป็น flat หรือว่าเป็น triangle ตรงเนี้ยถ้าเราเจอ pattern เหล่านี้ปุ๊บ แล้วเกิดเทรนอีกชุดหนึ่งเนี่ย ตรงเนี้ยเราสามารถ define ว่าชุดเนี้ยอาจจะเป็นเทรนจริง
ค่ะ
ใช่ โอกาสมากกว่านะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เทรนจริง หรือจะเป็น corrective ต่ออีกชุดหนึ่ง เราก็สามารถที่จะ take กำไรในจุดนี้อย่างน้อยก็ ไม่ขาดทุน
ค่ะ มี pattern ไหนดวงใจไหมคะ
ครับ
ที่ใช้ประกอบกับ Elliott Wave แล้วก็เฝ้าแต่ pattern นี้เลยแชร์ให้นักลงทุนนิดนึงนะคะ
แล้วก็ pattern ที่ผมมักจะทำกำไรได้บ่อยๆก็จะมีซิกแซกนะครับซิกแซกเนี่ยก็ลักษณะการวิ่งของมันจะเป็นการวิ่งอยู่ในกรอบ
ค่ะ
corrective เพราะฉะนั้นเราจะเห็น pattern การวิ่งซิกแซกเป็น ABC นะครับ ชุดแรกเนี่ยจะเป็นชุดเทรนแล้วการปรับตัวโครงสร้างภายในเนี่ยจะเป็น corrective ซ้อน เพราะฉะนั้นชุดต่อไปเนี่ยโอกาสวิ่งเขาเรียกว่าวิ่ง 1 ต่อ 1 ของชุดก่อนหน้าเนี่ยสูง นี่คือ pattern แรกนะครับซิกแซกแล้วก็อีกอันนึงเป็นท่าที่แบบว่าถ้าเจอเนี่ยผมจะชอบคุยกับน้องๆในกลุ่มว่าเนี่ยเป็นท่า ATM เลยเราเจอเนี่ยเราต้องกดตังออกมาเลยนะครับ เป็น pattern flat นะครับ ซึ่งโครงสร้างของมันเนี่ยคือการปรับตัวแบบ 335 ซึ่งเราเห็น pattern ที่มี correction เนี่ยซ้อนกัน 2 ตัว แล้วอยู่ในบริบทที่ก่อนหน้านี้คือเทรนนะครับ โอกาสที่ชุดเนี่ยจะเป็นคลื่น C ย่อย A B C ก็คือ 335 ชุดเนี่ยจะเป็นเทรนซ้อนในเนี้ยชุดเนี่ยจะมีโอกาสที่เกิดเทรนย่อยเนี่ยสูงมาก เพราะนั้นเราสามารถทำกำไรในกรอบสั้นๆ ตรงเนี้ยได้นะครับเป็นเขาเรียกว่าท่า ATM เลย
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
จุดทำกำไรนะคะ ภายใต้ทฤษฎี Elliott Wave ของคุณตั้มอยู่ตรงไหนคะ
จุดทำกำไรนะครับก็คือในเรื่องของการหาเทรนหาจุดที่เป็นคลื่น impulse นะครับ ไม่ว่าคลื่น 3 คลื่น 5 คลื่น 4 นี่คือ key สำหรับคนเทรด Elliott Wave ถ้าเรา จั่วเจอ 2 ใน 10 นะครับ เรารอดแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ ก็คือว่าอาจจะมีชนะบ้างแพ้บ้าง
เป็นเรื่องปกติครับ
ค่ะ นะคะ
ถ้าโดนเราโดนในกรอบที่เราวาง เพราะว่าเราหลังพิงกฎนะครับ Elliott Wave คือเราเทรดคือมันชัดเจนในตัวระบบอยู่แล้วนะครับ สมมุติว่าถ้าผมเทรดมองว่าคลื่นนี้เป็นคลื่น 3 หมายความว่าคลื่น2เนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าจุดเริ่มต้นถูกไหมครับ ถ้าต่ำกว่า ผิดกฎเป็นการ stop loss เลย เพราะฉะนั้นเราจะออกด้วยกฎหลังเราพิงกฎเพราะฉะนั้นหลังเราแน่น เพราะฉะนั้นถ้าผิดคือเราจะไม่ฝืน บางทีบางคนทั่วไปเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นคลื่น3นะ แต่พอมันลงแล้วมันแต่ไม่รู้ว่ามันผิดกฎก็ยังอมออเดอร์ถือไปเรื่อยๆ ซึ่งตรงเนี้ยความอันตรายมันอาจจะเป็นการกลับเทรนได้เลย แต่พอเรามีกฎมีอะไรที่ชัดเจนเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่า
ค่ะ
ตรงนี้ไม่ใช่ เหมือนกับการยอมรับตัวเองว่าอ่ะตรงเนี้ยเรายอมรับว่าเราผิดวางแผนผิด
ค่ะ
เราก็แค่กลับมาทบทวนแล้ววางแผนใหม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจุดผิดเนี่ยจะเป็นจุดที่เรายอมรับได้ แต่พอมันเกี่ยวเทรนปุ๊บคราวนี้ยาว
แล้วคุณตั้มเคยเจอประสบการณ์พอร์ตระเบิดนะคะหรือว่าเจ๊งในตลาด global มีวิธีกลับคืนมายังไงได้บ้างคะ
ครับก็ต้องพูดอย่างนี้ตอนนั้นการที่เจอพอร์ตระเบิดตอนนั้นเป็นในช่วงเขาเรียกว่าเป็นช่วง peak ของการเทรดเลยก็ว่าได้ เป็นช่วงที่แบบเรามีความมั่นใจในการเทรดสูงนะครับ เพราะว่า เราเทรดเขาเรียกว่ามองตลาดยังไงก็ชนะนะครับเทรดยังไงก็บวก ฝันเราตอนนั้นเราอยากมีเงินล้านต้องพูดอย่างนี้ คือวันนั้นเป็นวันที่ผมไปงานแต่งรุ่นน้องนะครับ ตอนนั้นในมือนะคือเราสามารถมีเงินล้าน เรามีเงินล้านในมือเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ความมั่นใจเราณตอนนั้นเราขยายความฝันไปอีกจาก1ล้านเนี่ยเราอยากมี10ล้านแล้วนะครับ ไอ้จุดตรงที่เราอีกประกอบกับคือเรามีความมั่นใจค่อนข้างเยอะนะครับ เราเลย overtrade นะครับพอ overtrade เนี่ย โหจุดนั้นนะครับเป็นจุดที่แบบห้องแอร์เย็นๆในงานแต่งเนี่ยสามารถทำให้เราเหงื่อออกได้เลย จุดนั้นเนี่ยคือจุดที่แบบทำให้เรารู้สึกแบบ fail ตัวเองพอสมควร แล้วเราก็ออกไปพักออกจากตลาดประมาณ 6 เดือน นะครับ ก็ออกมาทบทวนตัวเองเราผิดตรงไหนเราผิดอะไรนะครับ ไปนั่ง แล้วก็ไปปรึกษากับอาจารย์ปรึกษารุ่นพี่ที่เราแบบนับถือเงี้ยนะครับ กว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้นะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควร แต่เราก็กลับมานะครับ เราก็ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นครูเรานะครับทำให้เรารู้ว่า อะไรที่มันเยอะผิดธรรมชาตินะมันไม่ถาวร แต่ถ้าเราสามารถทำอะไรก็ตามที่มันอยู่บนพื้นฐานธรรมชาตินะครับ เราอยู่ร่วมนะเราจะไปได้
ค่ะเคยได้คำโตที่สุดเนี่ยยังไงบ้างคะ
ทองคำประมาณ 200 เหรียญ
ค่ะ
ช่วงก่อนที่ ยูเครนช่วงนั้นคุกรุ่นแล้วผมก็คุยกันในกลุ่มว่าให้เริ่มเก็บทองเริ่มเก็บทองนะครับ ก็ลากขึ้นมายาว 200 เหรียญพอช่วงยูเครนปุ๊บช่วงนั้นก็ได้ ก็ปิดช่วงที่ข่าวเลยนะครับ เพราะหลังจากนั้นสักพักหนึ่งผมก็ในกลุ่มก็เล่นกลับหน้าลงมาขา short ต่อเลย
คือปิดพร้อมข่าวหมายความว่าข่าวประกาศว่า
ช่วงที่มีสงครามที่แบบว่าเริ่มคุกรุ่นแบบว่ามีข่าวออกช่องเยอะๆเลย
ค่ะ
นะครับ ช่วงนั้น2-3วันเรามองแล้วออกพอละ
คือดู Elliott Wave ด้วยดู Technical ด้วยแล้วก็ใช้ข่าววิเคราะห์ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะตอนนั้นถ้ามองจากElliott Wave Time Frame Day เนี่ยผมมองว่ามันเป็นการทำ New High จริง แต่มันเป็นการเขาเรียกว่าจุด strike ที่แบบว่าอยู่บนแนวฟิโบนัชชีประมาณ 127 138 ซึ่งตรงเนี้ยมีโอกาส fail สูง เพราะฉะนั้นพอมันเกิด fail ตรงเนี้ยนะครับ เราก็เลยพิจารณา take ทำกำไรออกมาก่อนแล้วจริงๆก็
ค่ะ
fail ราคานั้นจริงๆ ราคาก็สะสมลงมาในช่วงเวลาหนึ่งแล้วกลับไปขึ้นไปใหม่ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับถ้ ถ้าเรารู้ว่าไอ้ตรงนี้คือจุด fail แล้วหาจุดรับอ่ะก็ถือว่าเป็นจุดทำกำไรที่ดีเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าจริงๆแล้วก็ให้น้ำหนักข่าวน้อย
จริงๆแทบจะให้น้ำหนักข่าวแบบน้อยมากๆดีกว่าเพราะว่าเราเทคนิคคือเทคนิคเลย
ค่ะ เทคนิคคือเทคนิค pure
ใช่ครับ
นะคะแล้วตอนนี้มองภาพทองอยู่ใน wave ไหนคะ
มองภาพทองณปัจจุบันผมยังมองว่าราคายังแกว่งอยู่ในกรอบ ยังมองอยู่เป็นคลื่น4นะครับคลื่นปรับตัวเป็นคลื่น4เพราะว่าในที่ผ่านมามันขึ้นหน้าเดียวเป็นคลื่น3ตรงนี้นะครับตรงนี้ผมมองว่าคลื่น4อาจจะใช้เวลาหลักปีนะครับแต่ให้ระลึกเสมอว่า เรายังอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้คือการสะสมราคาเพื่อที่จะขึ้นไป wave ต่อไป
ขึ้นไปใน wave ขึ้น5
ใช่ครับเป็น5ที่พอมองปุ๊บมันเป็น5ของ
ค่ะ
subset ของคลื่น3อีกทีด้วย
อ่า
เพราะฉะนั้นตรงนี้ทองคำถ้ามองรวมในภาพแบบ ปีเดือนหลักเดือนหลักปีเนี่ยยังเป็นขาขึ้นหน้าเดียว
ค่ะเพราะฉะนั้นในภายใต้ทฤษฎีนี้นะคะแบบ
ครับ
Technical Pure นะคะคลื่น5ภายใต้ศัพท์ของคลื่น3นี่ค่ะตัวเลขมันประมาณไหนคะภายใต้ทฤษฎีเพียว
ทฤษฎีเพียวๆผมมองว่าขึ้นไปได้ 2,500 ไม่ยากเลย
ๆอืม
ครับ 2,500 แบบ
ค่ะ
สบายๆไม่ไกลเลย
ไม่ไกล จากจุดนี้
ใช่ครับ
นะคะขอคำแนะนำหน่อยนะตอนนี้พอสินทรัพย์ไหนเนี่ยเป็นไฮไลท์ที่สร้างผลตอบแทนได้ดีเนี่ยนักลงทุนมักจะวิ่งเข้าใส่
ครับ
นะคะคือนักลงทุนก็สนใจและอยากจะเข้ามาลงทุนนะคะทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถที่จะชนะได้นะคุมความเสี่ยงได้นะคะแล้วก็ไม่ตายไปกับสินทรัพย์ที่มีความหวือหวาแบบนี้นะคะ
ผมให้เป็น ลักษณะไม่ว่าคุณจะลงทุนในตลาดอะไรก็ตามเป็นตลาดหุ้นไทย TFEX ตลาด global นะครับผมอยากให้
ค่ะ
ลักษณะเป็น concept แบบที่ผมทำแล้วกันว่าคือหนึ่งคือไม่ว่าจะทำอะไรมีแผนชัดเจนแผนหมายความว่าจบกับตัวเองเลยว่าแผนที่เราเทรดเนี่ยเราใช้กลยุทธ์อะไรเทรดสั้นเป็น swing trade หรือว่าเป็น run trend นะครับแล้วพอเรามีแผนชัดเจนจุดเข้าจุดออก risk แม้กระทั่งคุม risk จุดสุดท้ายที่ worst case ที่สุดเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตที่เรายอมรับได้แม้กระทั่ง พอเราจบในตัวเนี่ยต่อให้เกิดวิกฤตอะไรก็ตามมันคือจบที่ตรงนั้นคือเราจบในตัวแล้วนะครับข้อที่2เนี่ยคือเรื่องวินัยนะครับวินัยคือพอเรามีแผนเนี่ยถ้าไม่ทำตามแผนก็คือ ไม่ต่างกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นวินัยตรงเนี้ยก็คือเราต้องพยายามทำให้ได้ตาม
ค่ะ
checklist ที่เราวางไว้ตรงนี้สำคัญมากนะครับพอเรามีการวางแผนมีวินัยนะครับข้อที่3เนี่ยคือการเรียนรู้ระหว่างทางเราต้องเรียนรู้ตลอด ไม่มีเทคนิคใดสามารถใช้เทคนิคเดียวแล้วชนะตลาดได้ตลอดนะครับควรที่จะ ศึกษาแล้วก็วิจัยเก็บ Data ของเราไปเรื่อยๆบางทีตลาดเมื่อ5ปีก่อนกับตลาดตอนนี้นะครับหน้าเทรดอาจจะเปลี่ยนไปนะครับอาจจะมีความแตกต่างเพราะฉะนั้นเราอย่า fix idea ว่าตรงนั้นน่ะคือสุดท้ายแล้วนะครับให้เรา ปรับ adjust trim adjust ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรียนรู้เรื่อยๆ แล้วข้อที่4นะครับในเรื่องของการควบคุมอารมณ์นะครับ ซึ่งอารมณ์เนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นตัวร้ายตัวฉกาจของเทรดเดอร์ทุกคน แม้กระทั่งมีแผนมาแล้วอะไรดิบดีนะครับ พอเจอหน้างานจริงเราอาจจะเจอความโลภความกลัวที่เข้ามาถาโถมเรา เพราะฉะนั้นเป็นตลาดที่มันเล่นกับอารมณ์ เพราะฉะนั้น เราสามารถ control จิตใจ control ตัวเองได้ดีเท่าไหร่เนี่ยนะครับ เราอยู่รอด ถ้าเราอารมณ์ใช้อารมณ์นำเนี่ย มีเท่าไหร่ก็ไม่อยู่นะครับแต่พอเราสามารถควบคุมอารมณ์มีสติทันนะครับ
ค่ะ
เราสามารถควบคุมความเสียหายได้ นะครับ ตอนนี้เราพูดถึงการควบคุมความเสียหายนะครับ สุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายเป็น ข้อที่ผมค่อนข้างเน้นย้ำเลยก็คือการยอมรับนะครับในความผิดพลาด ต้องพูดว่าไม่มีใครสามารถเอาชนะตลาดได้ตลอดนะครับ แต่ถ้าเรายอมรับว่าในจุดที่เราผิดพลาดเนี่ยเรายอมรับความผิดพลาดนี้นะครับ เหมือนกับการถอยหลัง1ก้าวเพื่อที่จะก้าวต่อไปนะครับ ตรงนี้คือข้อสำคัญ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะ ไม่ยอมรับในจุดนี้ต้องการที่จะปิดฟ้าตลอดนะครับไอ้คำว่าปิดฟ้าตลอด อันนี้คือประสบการณ์ที่เคยเป็น ต้องการปิดฟ้า 100% คำว่าปิดฟ้า 100% เนี่ยไอ้จุดเดียวที่เราไม่ยอมเนี่ยมันสามารถทำ ตลาดคืนตลาดทั้งหมดได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักยอมรับความผิดพลาดตัวเอง นี่คือสิ่งที่อยากฝากให้กับทุกคนนะครับ
ค่ะติดตามคุณตั้มเพิ่มเติมได้ทางไหนบ้างนะคะ
ครับ ตอนนี้ก็ ผมอยู่ร่วมโครงการของ Future Universe นะครับซีซั่น2ก็เป็นโค้ชในฝั่งของ
ค่ะ
Global นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ติดตามได้ที่ Future Universe Season 2นะครับ
ค่ะรวมไปถึง Facebook
ผมก็เป็นเพจ Facebook Aslan Investor นะครับ แล้วก็ Alpha Academy นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ในการที่จะศึกษาในการเทรดก็สามารถเข้าไปติดตามได้ครับ
ค่ะทั้งหมดทุกช่องทางนี้นะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ